การป้องกันและกำจัดโรคราน้ําค้างแตงโมต้นแตงโมมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคเชื้อราเช่นโรคราแป้งราน้ําค้างซึ่งอาจทําให้ผลผลิตลดลงอย่างมากโรคราแป้งเป็นโรคเชื้อราที่ส่งผลกระทบต่อพืชหลายชนิดรวมทั้งแตงโม,โมโดยลดการเจริญเติบโตของพืชทําให้ใบเหลืองและทําให้ผลผลิตลดลง สารประกอบ i n c i s เป็นสารละลายธรรมชาติและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำหรับป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในพืชสารประกอบเหล่านี้มีเทคนิคการควบคุมไอออนที่ช่วยป้องกันและกำจัดโรคเชื้อราในพืชอัตราการผสมไออสต่อน,น้ำ20ลิตรใช้ i อ5 0ส c ซีซีโดยควรละลายน้ำก่อนนำไปฉีดพ่นต้นแตงโมเพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุดสามารถผสมปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ FK หกับไอเอส FK1 มีสารอาหารที่จำเป็นเช่นไนโปรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแมกนีเซียมสังกสีและสารลดแรงตึงผิวที่ช่วยให้พืชเติบโตและพัฒนาอย่างเหมาะสมในโตรเจนช่วยเร่งการเจริญเติบโต,ตและเร่งการพัฒนาของใบเขียวฟอสฟอรัสทำหน้าที่เป็นตัวเร่งดอกเปิดตาดอกและเร่งระบบรากโพแทสเซียมทำหน้าที่เป็นตัวเร่งผลผลิตและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของพืชต่อโรค FK หนึ่งกล่องจะมีน้ำหนัก2กิโลกรัมโดยบรรจุ2ถุงถุงละ1กิโลกรัมทั้ง2ถุงต้องผสมใช้พร้อมกันอัตราการผสมต่อน,น้ำ20ลิตรใช้ถุงแรก50กรัมและถุงที่250กรัมคนให้ละลายน้ำแล้วฉีดพ่นบนต้นแตงโมโดยสรุปการป้องกันและกำจัดโรคราแป้งราน้ำค้างบนต้นแตงโมเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ผลผลิตดีการใช้สารประกอบอินซีไอเอสและปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ FK1 สามารถช่วยป้องกันและกำจัดโรคราแป้งและ ปลาน้ำค้างได้อย่างมีนัยสำคัญในขณะเดียวกันก็ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตและผลผลิตของพืชจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิบัติตามอัตราการผสมและวิธีการใช้งานที่แนะนำเพื่อออ,อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดด้วยการใช้วิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ผู้ปลูกแตงโมสามารถรับประกันผลผลิตที่แข็งแรงและอุดมสมบูรณ์ของพืชผลของพวกเขา ปุ๋ยทางใบ FK1 คุ้มค่าโตไวใบเขียวเข้มเปิดตาดอกเร่งรากช่วยติดผลเพิ่มผลผลิตผลโตคุณภาพดีทนแรงทนโรคปุ๋ยทางใบ FK1 ใช้ได้กับทุกพืช เห็นผลไวชัวรยเปอร์เซ็คุ้มค่าบรรจุ2กิโลกรัมใช้ได้5-10ไร่ของแท้ต้องมีทะเบียนจากกรมวิชาการเกษตรธาตุอาหารหลักสูงกว่าสูงกว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำชัวสูงกว่าอะมิโนทุกชนิดชัวสูงกว่าน้ำหมักทุกชนิดแน่นอนส่งเข้าตรวจกับห้องแหลบเปรียบเทียบได้เลยมีไนโตรเจนสูงพืชจึงโตไวที่สุด สร้างโครโรฟิลใบเขียวเข้มสร้างพลังงานให้พืชสูงสุดมีฟอสฟอรัสสูงฟอสฟอรัสคือเบอร์หนึ่งที่จะทำให้ระบบรากแข็งแรงและเปิดตาดอกเร่งติดผลดีกว่าอาหารเสริมพืชชั่วเพราะนี่คือธาตุอาหารหลักตรงๆมีโพแทสเซียมสูงโพแทสเซียมคือที่สุดของการเพิ่มผลผลิตและต้านโรคพืชโตไวน้ำหนักดีมีคุณภาพมีแมกนีเซียมสูงและยังมีซิงค์สูง ยังมีสารลดแรงตรึงผิวและสารจับใบในตัวปุ๋ยทางใบ FK1 คุ้มค่าโตไวใบเขียวเข้มเปิดตาดอกเร่งรากช่วยติดผลเพิ่มผลผลิตผลโตคุณภาพดีทนแรงทนโรค หากท่านกำลังมองหาโรงงานเพื่อผลิตปุ๋ยและยาพร้อมกับต้องการสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวท่านเองโปรดฟังทางนี้นะคะบริษัท i f k lab รับจ้างผลิตรับสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า o e m o d m ผลิตปุ๋ยเพื่อขายในประเทศผลิตปุ๋ยเพื่อการส่งออกและรับตัวแทนจำหน่ายมีบริการให้ลูกค้าเลือกแบรนด์สินค้าที่เราจดหรือเตรียมไว้แล้วเพื่อความรวดเร็วในการที่ลูกค้าจะสามารถออกผลิตภัณฑ์ให้พร้อมจำหน่ายได้อย่างรวดเร็วหรือบริการจดแบรนด์ใหม่ตามความต้องการของลูกค้าก็ได้เช่นกันนะคะเราให้บริการทุกอย่างครบจบในที่เดียวนะคะบริการตั้งแต่ขึ้นทะเบียนปุ๋ย ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ดยาปราบศัตรูพืชและเราบริการขึ้นทะเบียนการส่งออกให้กับลูกค้าด้วยผลิตตั้งแต่ต้นจนจบด้วยโรงงาน3โรงงานที่ได้มาตรฐาน ISO และเรามีห้องแล็บมาตรฐาน ISO IEC 17025หลังจากที่เราผลิตขึ้นทะเบียนสินค้าให้กับลูกค้าแล้วลูกค้าจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่พร้อมจำหน่ายในราคาย่อมเยาวแต่คุณภาพสูงเพราะเราคือโรงงานผู้ผลิตขนาดใหญ่ที่เราให้บริการรับจดสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้า เป็นหลายร้อยแบรนด์แล้วนะคะที่ผลิตกับโรงงานของเรานะคะเราบริการดูแลลูกค้าอย่างต่อเนื่องที่สําคัญเราให้บริการข้อมูลเชิงวิชาการด้านการเกษตรให้กับลูกค้าที่มาจ้างเราผลิต เพื่อให้ลูกค้าสามารถมีความรู้ไปแนะนำลูกค้าของตัวท่านเองได้อีกต่อหนึ่งด้วยนะคะสินค้าที่ออกจากโรงงานของเราจะได้รับใบอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากกรมวิชาการเกษตรห้องแ็บของเราได้มาตรฐาน ISO IEC 17025นอกจากนั้นนะคะเรายังให้บริการวิเคราะห์ดินปุ๋ยพืชรวดเร็วแม่นยําได้รับบริการภายใน96ชั่วโมงนอกจากนั้นนะคะ การตรวจสอบคุณภาพปุ๋ยของเราทุกลอ็อตตรวจสอบวิเคราะห์เคมีและคุณภาพของปุ๋ยเข้มงวดทุกลอ็อตด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยเครื่องจักรของเราทันสมัยและควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะเราผสมปุ๋ยเนี่ยเราเบาทีละกระสอบไม่ได้ผลิตทีและเยอะๆแล้วมาตักแบ่งลงกระสอบนะ,ะไม่นะคะสายผ่านการผลิตออกมาลงกระสอบเนี่ยตรวจสอบมาตรฐานทุกกระสอบที่บรรจุ ได้เลือกได้ตั้งแต่บรรจุถ้าเป็นแบบเม็ดก็25โลหรือ50กิโลถ้าเป็นแบบน้ำก็เริ่มต้นตั้งแต่แล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะพูดง่ายๆแค่สั่งเราทำให้ลูกค้าได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะมาตรฐานการผลิตของเราระดับสากล ISO 9001 2-0-1-5นะคะเราบริการขึ้นทะเบียนและจดเครื่องหมายการค้าออกแบบโลโก้บรรจุภัณฑ์ฉลากสินค้าสติกเกอร์โบชัว์และสื่อสิ่งพิมพ์ที่สำคัญนะคะเราออกแบบให้ลูกค้าถูกต้องตามกฎของกรุงมวิชาการเกษตรนะคะเวลานำสินค้าของเราเที่เราผลิตให้ไปขายเนี่ยรับรองถูกกฎหมายขายได้อย่างสบายใจแน่นอนนะคะเรามีบริการ p a ็กเกจจิ้และเดลิเวอรคือการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าจากโรงงานไปถึงปลายทางที่ลูกค้าเป็นผู้แจ้งเรานะคะกลุ่มบริษัทของเราประกอบด้วยสามกลุ่มนะคะมี IFK Lab เนี่ยจะเป็นบริษัทที่วิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์และให้ข้อมูลเชิงวิชาการโดยเฉพาะโรงงานของเราก็คือบริษัท Ionic เป็นโรงงานผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยนะคะแล้วก็กลุ่ม fk group นะคะเป็นผู้ค้าปลีกค้าส่งรับ oem odm แบรนด์นะคะ หากท่านต้องการที่จะผลิตสินค้าด้วยแบรนด์ของตัวท่านเองโปรดไว้วางใจเรานะคะบริษัท IFK Lab สัมผัสความเป็นผู้นำทางธุรกิจเกษตรแค่คุณมีฝันเริ่มที่เราเราพร้อมมอบโอกาสและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพด้วยมาตรฐานระดับสากลให้กับลูกค้าทุกท่านสนใจสร้างแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองทั้งปุ๋ยและยาติดต่อเราได้นะคะที่เบอร์0905928 6 1 4 0 9 0สี่ศูนย์ 14, หรือจะสอบถามข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจสร้างแบรนด์และผลิตจำหน่ายสินค้ากับโรงงานติดต่อเราได้เราพร้อมให้คำแนะนำลูกค้าทุกทกท่าน